สวัสดีครับบ้านเต้คอมพิวเตอร์ไอทีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ไฟล์อัปเดต Windows นะครับไฟล์อัปเดต Windows หลังจากเครื่องเราอัปเดต Windows แล้วนะครับมันจะมีไฟล์ ค้างจากตัว อัปเดตนะครับ วิธีการดู ไฟล์อัปเดต Windows ของเรานะครับ ให้เราเข้ามา เครื่อง พี ซี ไดรฟ์ C ของเรานะครับ เข้ามาตรงตัวคำว่า Windows แล้วก็เลื่อนลงมา นี่ครับ ให้สังเกตซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับแล้วคลิกเข้าไป ไปตรงที่ดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ การอัปเดต Windows นะครับ ที่ทำการอัปเดตแล้ว ไฟล์นี้สามารถ ลบได้นะครับ มาดูขนาดไฟล์ของเครื่องนี้กันนะครับมันอยู่ที่ สิบจุดสาม กิกนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะ มากเกินไปนะครับ มันค่อนข้างจะเยอะพอสมควร เราควรตรวจเช็คแล้วก็ลบบ่อยๆนะครับ พวกไฟล์ อัปเดต Windows พวกนี้นะครับ เครื่องเราอัปเดตแล้วก็ไปลบไฟล์พวกนี้ออกนะครับ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ของเรามากเกินไป บ้านเต้คอมพิวเตอร์ไอทีก็ มาบอกประโยชน์เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ